เอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ย เอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ย
อยู่ไหนก็ F mark ด้วยกด F mark ด้วย
โอ้หาของเพิ่มหาของเพิ่มหาของเพิ่ม ด่านโรงพยาบาลร้าง พยาบาลร้างร้าง เปิดละ
ฮัลโหลเจ้าบักอ๋องนะเจ้าเนาะ
บักอ๋อง เจอตะบู เอาไว้เปิดจุก
เจอกล่องทอง อุ้ยเหี้ย skill check แตก
ใครเฮ้ยอะไรวะ
กูนี่
อ๋อ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยผีพรายนี่อยู่ใกล้ๆเลยเพื่อนเปิดหีบอยู่นี่เนียนไงเดี๋ยวเจี๊ยกเดี๋ยวเจี๊ยกคนเนียน
ทูบ
<laughs> จุกแจ๊กจักจัก นี่จุดจุกกูทิ้งของไว้ตรงนี้แล้วกัน
มึงเล่นนิพา
ฮะ
มึงเล่นนิพา
ไม่กูเล่นชื่ออะไรนะผู้ชายเนี่ย
ติม
พี่ติ๋ม
อายอยู่กูนิ้มอยู่กูอีนิ้มอยู่กู
อีนิม
อีนิ้มอยู่อ๋องอีนิ้มอยู่อ๋อง
จะทูบจะทูบ เฮ้ยเจอละ วางทูบกูได้ยินเสียงพังประตู
เฮ้ยเชี่ยเอ้ย
เฮ้ขาดตะปูนะครับ ปูสังขวานอน ฟาร์มของแบบ ชอบมากเลยเนี่ยของเยอะๆเนี่ยแบบตั้งกองกันอะ
ตรงนี้มีทูบนี้
ตรงไหน mark ไว้ดิกด spacebar วะเอา mark ไว้
นี่
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา กูมาเปิดประตูแถวนี้ก่อน
มันไม่มาให้เป็นทูบวะ
<laughs> ต้องไปกดเอ้าไอ้เหี้ยกดผิด เฮ้ยเอาโถวะ มันต้องกดใกล้ๆต้องกดให้ตรงของ
พี่พายติดแท็บกู
เฮ้ยได้ทูบ ตั้งข้างนอกดีกว่าโอเค
แต่อ๋องโคตรโหดอ่ะ
สิงถนนสิงเด็กแว้น เปิดอี สวดอยู่ไหมอัน
ส่วนอยู่50แล้วไอ้เหี้ยเปิดได้เครื่องเดียวอยู่เลยเพื่อนอยู่ไหนกันหมดวะ
โอเคโอเค แน่ๆกูหาของไปใส่อยู่ เจอทูบอีกแล้ว ที่เป๊ป
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
โอเคโอเค
อีนิ้มอยู่กู
กูรีบหาดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ทันเลย
ไอ้อ๋อง
เออเจอแล้ว เทพอ๋อง
อ๋องจุกอยู่จุกโคตรนานกูบอกเลย
สวดได้อีกที่หนึ่งละ
สัพเพทวาปิศาจวะอารวะกาธาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักกะสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอรวกสาทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมเทสวาสัพเพยขาปลายันติน
เยสเขียวหมด อุ้ยเหี้ยกดผิดโอ้โหไอ้เหี้ยสวดตั้งนาน
ธนาภกสจะสัพเพทวาปิศาจวะอารวะกาธาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักกะสะวชิราวุธังเวสมภาธนาภกสจะสัพเพทวาปิศาจวะอารวะ
ทำไมกดพลาดแล้วมันลดเยอะจังวะ เหี้ยเสียงยังใกล้
ขัดขังทรปตังทิสวาสัพเพ
เฟด
เปิดหีบดีกว่ากูสวดได้ประมาณ50ละ ยูกู้ยูกู้ เวิบเวิบ แต่เจ๊ก จูนจูนเรียกว่าจูนอ่ะ เอาดิสาดมาสาดกลับอ่ะน้องๆนะ สาดมาสาดกลับนะน้องๆนะ มามามา นี่ไม่โดนนะไม่โดน แต่เจ๊ก โอเคโอเค โดดลงด้านล่างแม่งแล้ว
อ๋อเหี้ยนี่รีบจังวะ
เอาเฮียมันนึกว่ากูโดดลงด้านล่าง <laughs> กูไม่โดดทีสวดต่อ
ธนาภกสจะสัพเพทวาปิศาจวะอารวะกาธา
เอาติดไปแล้วเออ
เออรีบเกิน
ขัดขังทรปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักกะสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอรวกสาทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุ
โอเคอีกที่สวดได้แล้วสวดเลย กูสวดด้านบนอยู่ประมาณ 70ละ
เมเทสวาสัพเพยขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกสจะสัพเพทวาปิศาจวะอารวะกาธาโยปิยะขัดขังทรปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสักกะสะวชิราวุธัง
ไอ้เหี้ย skill check ขึ้นโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ประดิษฐ์ประดิษฐ์
มึงไอ้นั่นสักนิดหน่อย เข็มฉีดยา ฟาร์มของฟาร์มของอยากซัดผี ผีนิ้มไม่เคยฆ่าทีอะ ออกมากองตรงกลางแล้วกัน
อ้าย
อุ้ย
เจช
เสียงดังเวอร์อะโคตรดังอะ
มาเครื่องนี้60แล้วไปติดเลยไปรอติดเลยไปติดเลย
โอเคโอเคโอเคกูอยู่ใกล้ๆพอดี ติดตอนไหนบอกนะกูอยู่แถวนี้แหละ
โอ้ยเฮีย อีนิ้มอยู่กูอีนิ้มไล่กู
โอเคโอเค
มันเฝ้าวิญญาณอีนิมเฝ้าวิญญาณ
ถ้างั้นไปสวดเลย
โอ้ยแม่งกลับมาเฝ้าเครื่องด้วยเฝ้าวิญญาณด้วย
เฮ้ยเหี้ยแล้ว แต่ว่าต้องเอารีบเอาเครื่องนั้นให้เสร็จ
กลับไปที่วิญญาณแล้ว
โอเคเท่าไหร่แล้ว มึงสวดอยู่แมน
กูกลับมาอีกแล้วมันกลับมาอีกแล้วมันเฝ้าวิญญาณเครื่องได้ไม่เป็นไรกูเอาวิญญาณแม่งเลยทั้งนั้น
เฮ้ยเอามากูติดเลยไหม
อย่าเพิ่ง
โอเคโอเค
มันห่วงวิญญาณโคตรๆกูบอกเลยห่วงวิญญาณโคตรๆอาร์ตเฝ้าไว้หน่อยบล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อย
นี่สัตว์สตันโตส
ชุบแล้ว
เอ้ยมันหามึงไปเจอมึงโดดลงใช่ไหมเมื่อกี้ โอเคชุบแล้วชุบแล้วมันวิ่งหาแป๊บเดียวเลย มันไล่กูละไล่กูละ เวียชา เอส
ติดเลย
ติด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 แล้วติดแล้วติดแล้ว เอ
เอ
อเอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ยกูต่อยแม่งต่อยแม่งต่อยแม่งมาดิสัตว์
อมา
ของด้านบนโคตรเยอะกูกองไว้ด้านบนตรงกลางอ่ะ
อีนิมอยู่ไหนอีนิมอยู่ไหน
อยู่ชั้นสองนี่อยู่กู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 ชั้นสอง
กด F mark กด F mark อยู่ไหน
นี่นี่นี่ อ้าวเหี้ยไปแล้ว
กด F กด F ก็ได้กด F mark ผี
ไม่มันเฟดมันเฟดอยู่มันเฟดอยู่อยู่หน้ามึงมั่งรู้สึก
เฟสสวนกูเฟสสวนกูเฟสสวนกู
เห็นแล้วแล้วเห็นควันอ่ะเห็นควัน อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง สัตว์มันสัตว์มัน ไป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  ไล่ยิกไล่ยิก เอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ย เอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ย
อยู่ไหนกด F mark ด้วยกด F mark ด้วย
โอ้หาของเพิ่มหาของเพิ่มหาของเพิ่ม
ของไรหวดของไรหวด
หดพังหดพังกูไปเอาของก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยเดินอย่างช้าเฮ้ยอันนี้ก็เอาอันนี้ก็เอา ปึ๊บน้ำมนต์มาน้ำมนต์ เอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ยเอามันเอามัน นี่
เออเออเออ
ปาบอลใส่กูปาบอลใส่กู เออเอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ย อุ้ยเหี้ยปาไม่โดน ปามีดไม่โดน สายสิญจน์นะครับตรงนี้สายสิญจน์นะครับ เอ๊ะไม่กล้าเข้ามาเอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ยเพื่อนเปิดหีบแม่งตรงนี้เลยใกล้ๆที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
มาดีสาดมากูสาดกลับ
<laughs> เอามันเอาไว้ตายเอาไว้ตาย
ไอ้ หวดดิ เอ้ยเกาะ
เฮ้ยกูเจอสายสิญจน์ ตรงนี้ละกันตรงนี้ละกันตรงนี้ละกันกูพันตรงนี้นะ ปฏิบัติการฆ่าผี
ตายโดนกูสาดน้ำมนต์โดนกูสาดน้ำมนต์
อ้าวตาย เย้สารมนตาย
เป็นถึงผีพรายอยู่ในน้ำแต่ว่าโดนน้ำถึงกับตายเลย
ถึงกับตายเลยน้ำปลุกเสก ตาย ผีถูกกำจัด
ผีอีนิ้มโดนกูสาด
<laughs> เฮ้ยเราฆ่าไป2ตัวละเดี๋ยวอีกตัวคนคุกไอ้เหี้ยอยากเจอว่ะ